สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ด้วยค่ะ <laughs> มาเด้อค่ะ กินตีนอีกแล้ว
Joko sähkö löytyi?
เอ้ยเวียล่ะ สี่ออกนอกถ้วยโกโดเกเดอยู่พี่น้อง เพื่อนผัวก็มาเล่นน้ำ <laughs> บ่สนดอกข่อยสิเหียนตีน
Lada mainos.
กินเมื่อวานนี่มัน
Tonni 500 Joo.
บ่เบิดเนาะค่ะ ตีนไก่โลนึงเนาะ กินเบิดมือเดียวก็โพดโพดแล้วเว้ย
Aika kallis auto.
Niin, Venäjä fanit kommunistithan ne ostas ne kaikki.
Ne kävi meiltäkin hakemaan monta autoa niin kävi hakemaan.
พี่น้องได้หยังกินข้าวกันเนาะ
Nämä,
Niin ladoja.
Niin,
Niin Venäjä.
คอยลองเฮ็ดอัน
Niin.
เล็บมือนางพี่น้อง คอยลอก
Ruplia on vielä maksaa.
คอยลอกกระดูกออกว่าเป็น
Mä muistan, kun mummulassa oltiin.
มื้อใดอยู่คอยสิต้ม คอยสิต้มเสร็จแล้วคอยสิยำทั้งกระดูกเลยจังมาเห็นเอา
Mä olin pieni poika. Mä muistan vaan, että kun ne
ยำตีนไก่บ่ลอกกระดูก <laughs> ลอกว่าเป็น
Antoi mulle kato ruplaseteli. Tää oli semmonen rupla, en minä
เข้าไปเบิ่งใน YouTube อยู่ เพิ่นสอนดีอยู่ แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็น ดึงบ่ออก มันต้องกะพอดีนะคะ ตีนบ่ให้เปื่อยจนเกินไป
Irwinikin mennyt silloin Venäjällä, kun se tuli pois, kuoli.
ข้อยไปกินมาในเฟซบุ๊กเมื่อวาน ฝรั่งว่าเฮ้ยเฮ้ยเพิ่นว่าเด้
Teekö nää live-video?
เอ๊ะ YouTube
Laivat todellakin ilmestyy seuraavana päivänä tästä Bäringin singlestä, mutta aika harva taitaa olla kuullut Tapani Kansan.
ฝรั่งบอกเฮ้ยเฮ้ยพวกฉันบ่มักเพิ่นว่าเด้ <laughs> ข่อยก็เลยบอกว่า พวกคุณบ่มักกับเรื่องของคุณ แต่ฉันมัก
Kyllä ne varmaan nuo laulajat sanat löytänyt.
บ่มีผลปัญหาอีหยังนำฉันเลยค่ะพวกคุณบ่มัก <laughs> เคยว่าจั่งซี้แล้วเจ้าฮู้บ่ว่าเป็นหยังผู้หญิงไทยถึงได้งามหน้าตาดี <laughs> เนี่ยมันหยองผู้หญิงไทยหวานเฮาความ
Eikä oo.
ย้อนกินตีนไก่นี่ล่ะข่อยว่า <laughs> ตีนไก่กับปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ
Ollaan 1500 S. Se on jotain luksusta.
Kaiho ja se semmoinen loogisuus. Ne biisit oppii aika nopeasti ja ne on yhteislauluvihoissa. Ne on helpoimpia laulaa ihmisten kanssa. Niissä on joku sellainen
Miljoona, miljoona ruusua.
Että se menee
ผู้ลางคนเพิ่นบอกว่าดีเนาะ ไปอยู่เมืองนอก บ่ลืมคำพูดเจ้าของ
Siirapiksi
กินกับข้าวบ้าน
sellaista elämänmakusta.
ๆบ่มีผู้ใดลืมคำพูดเจ้าของดอกพี่น้อง ทุกคนแหละ บ่มีผู้ใดลืมดอก มันดีแค่ไหนแล้วคุณมาอยู่ต่างแดน
Täällä oli myöhemmin
มาอยู่ต่างแดนต่างเมือง แต่คุณมีกับข้าวมีอาหารไทยกิน มันดีแค่ไหนแล้วนะคะ
Spede Pasanen. Sehän sanoi se Salminenkin, että
วาสนาดีแล้ว
olisi halunnut edes tehdä.
มาอยู่ต่างเมืองแล้วมีอาหารไทยกินน่ะ
Hänelle annettiin niinku
ผู้ลางคนมาอยู่ต่างเมืองอันเฮ็ดอาหารไทยกินบ่ได้ต้องไปอาศัยกินบ้านหมู่ แอบเอาเงินให้หมู่แล้วก็ให้หมู่เฮ็ดให้กิน เพราะว่าบ้านเจ้าของเฮ็ดบ่ได้ผัวบ่ให้เฮ็ดนะคะผู้ลางคนก็เป็น
Sehän sanoi silloin viimeisellä päivällä. Spede veti hätä niinku
ผู้ลางคนก็แอบเฮ็ดเอายามผัวบ่อยู่บ้าน แอบเฮ็ดเอายามผัวบ่อยู่บ้าน เปิดหน้าต่างเปิดกินจุดเทียนหอมบ่ให้ผัวได้กินยามผัวกลับมาจากเฮ็ดงาน ผู้ลางคนก็สำบายสำบายเฮ็ดได้บ่มีปัญหาคือข่อย หลายอย่างหลายแนวแล้วแต่ผู้ใดสิพ้อแบบใดเนาะค่ะเนาะ
Ei tarvitse tavallaan myöntää, että se on Venäjän
ก็ทนๆกันไปพี่น้องเอ้ย
Mutta ei meillä ole koskaan
Juoko drinkki vai ollut?
คนเฮามันเลือกเกิดบ่ได้ก็ยังว่าเนาะค่ะเนาะ พ้อแบบใดได้แบบใด มาก็ต้องยอมรับมันเนาะค่ะ
Mä oon yhden miinuksella, eikö ookin?
Oo. Foni on
Ukrainakin alkaa olla aika tuntematonta.
I eat ก่อนเด้อ
Eikö mä sitä
Että kyllä se
juonko oluet?
Venäläinen musiikki, mikä täällä nyt on
Meneekö tää liikaa?
Slaavilaiseksi ymmärretty, se on
Onko kiire?
Häh?
Onko kiire hakee rahaa?
Ei oo kiire.
Mä olisin että foni sairaalaan. Mä olisin, että eikö tuossa ole pizza? Nyt se.
On.
Pizza.
Minkä takia? Pidän niistä kovasti.
Oikea, se on oikea ruoka.
ค่อยหุงข้าว หุงข้าวเจ้าใส่ข้าวเหนียวหน่อยนึงแซ่บ
Terve!
ๆตีนไก่ ปูหู English
Painamaan. Ei, kun tämä painaa.
อ๋อปูหู English ไปไหนมาเพิ่นว่าเนี่ยสามี say hi.
Say hi.
Say hi. <laughs> Say hi. My friend, YouTube friend. <laughs>
Sami. Kumpi on Sami?
สามีสามีสามีตลกตา husband สามี friend name สามี
Niin. Kumpi on oikea Sami?
นี่ เพิ่นบอกว่า สามีใดเพิ่นว่าสามีสามีเนาะยามเฮาเว้าสามีเพิ่นสิคิดไปเป็นว่าสามีเฮาว่านะเพราะว่าภาษาไทยสามี
Niin kun Sami on, kato.
สามีแปลว่าอันผัวเนาะค่ะ
Sami on niinku,
Poikakaveri.
เพิ่นละว่าเพิ่นละคิดไปเป็นอัน
sinä oot niinku, jos
เพิ่นก็เลยถามข่อยว่าสามีคนใดสามีฉันบอกคนนี้
niin. Sami tarkoittaa niinku, että tämä on minun mies.
สามีคนนี้ซัม มี่ชื่อเราชื่อซัมมี่ สามีนะชื่อเรา
Mä oon niinku Fonin poikakaveri.
Ei mies.
Sami. Niin mies, niin.
Fonin mies.
Sitten meillä on vähän tuoreempaa verta.
Niin Thaimaaksi.
Niin.
สามี สามี tarkoittaa husband. สามี sinun nimi ihan lähellä, mut ei sama, lähellä.
Niin. <laughs> Niin.
Same same but different. <laughs> อธิบายให้เราฟัง ชื่อสามีกับสามีเนาะ <laughs> ฟังฟังแล้วมันคล้ายกันนะพี่น้อง เราก็เลยงง
Vittu mä tykkään 200-luvusta.
Tunnekentän laajuus ja semmoinen
กินตีน
Tykkää.
välittämyys
กินตีนอวดฝรั่งเสยว่าข่อยก็ได้
Silloin oli kaikki hyviä. Se oli
Minä
บ่สนใจก็ยังว่าพี่น้อง
kylmä sota ja
ใช้ชีวิตตามสไตล์ของเฮาอย่าไปสนใจคำคนเว้า <laughs> คือจังข่อยว่าหลายๆคลิปเนาะค่ะเนาะเฮาเป็นแบบ ใดเฮาก็เป็นแบบนั้นเฮากินตีนก็คือกินตีน
kaikki oli hyviä silloin.
<laughs> ผู้ใดสิเห็นสิยื้อสิหยังก็อย่าหิเมมัน <laughs> แซ่บเฮาก็พอเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ผู้ใดสิขี้เดียดบ่คบก็อย่ามัน <laughs> เฮามีความสุขของเฮาพอแล้ว
Sävel- ja Neuvostoliitosta kultakausi osui
แต่เฮาก็ต้องรู้จักกาลเทศะเนาะค่ะเนาะ
puoliväliin.
รู้จักสถานที่รู้จักให้เกียรติเขา เฮาสิกินสิหยังก็ได้เนาะค่ะ
Silloin päästä sellaiseen
สิไปนั่งกินในงานเลี้ยงงานแต่งตีนต้มๆสิมันก็บ่ไหวเด้อค่ะพี่น้องเด้อต้องรู้จักให้เกียรติเขานำเนาะค่ะ
vuoden. Mutta tosiaan sitten alkoi tämä perestroikka-vaikutus ja
อันดับแรกก่อนเฮาอยากให้ผู้อื่นเห็นว่าเฮาดีให้เกียรติเฮา
se alkoi muuttua ja
เฮาจะต้องทำตัวให้เขาเห็นว่าเฮาดีแล้วก็ว่าเฮานั้นมีเกียรติพอที่เขาจะยกย่องให้เกียรติเฮานำนะคะ พี่น้อง
uutta ja ihmeellistä ja eksoottista, kuten se oli muutama
บ่แม่นทำตัวเหี้ยๆจังซี่ <laughs> มาเว้าสิให้กูให้เกียรติมึงบ่ <laughs> มันก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ
Meillähän on Sivosen Jori ja Litmasen Kari ja Samuli Veikko, jotka teki koko ajan sen ohessa suomalaista perusiskelmää, joka kuitenkin pohjautuu myöskin tämmöiseen samanlaiseen kvinttikiertoon, mikä venäläinenkin musiikki. Ja sitten me satsattiin niihin ja ei, sitten se väheni pikkuhiljaa venäläisen musiikin käyttö.
พี่น้องเพื่อนๆหลายหลายคนส่งมาอยากให้ข่อย เฮ็ดคลิปแล้วได้เงินจากใน YouTube เนาะค่ะ ส่งลิงก์ส่งนั่นส่งนี่มาให้ข่อยนะพี่น้อง ข่อยย้านว่าถ้าข่อยเข้าไปในนั้นแล้วข่อยจะเฮ็ดอีหยังผิดไปเฮ็ดอีหยังบ่ดีไปข่อยย้านมันมีปัญหาเข้าตัวข่อยนะพี่น้องก็ข่อยสิบ่อยากจะไปเฮ็ด แต่ว่าข่อยอยากจะเข้าไปศึกษาอยู่ถ้ามันบ่ห้ามจนเกินไปคันว่าข่อยเฮ็ดได้ข่อยก็โอเคมันก็ดีเนาะได้เงินนะพี่น้องแต่ว่าคันมันมากมายจนเกินไปแล้ว คือข่อย
Oli jännä, että
คือข่อยแบบ
tuo
ข่อยแบบว่าข่อย
laittoi tuon viestin.
เป็นคนแบบเผลอน่ะพี่น้องเพราะว่าข่อยเป็นแบบใดข่อยจะเป็นแบบนั้นบางทีข่อยเผลอข่อยไปถ่ายถูกลิขสิทธิ์เขาจังซี่แล้วมีปัญหาเนาะข่อยก็บ่มักนะพี่น้อง
Minkälaisen levy?
Niin.
ก็ขอบคุณนะคะทุกๆคน
Menee roskapussiin.
ที่ส่งมาให้ข่อยเนาะก็อยากให้ข่อยได้เนาะค่ะ
Onhan
เดี๋ยวจะลองศึกษาเบิ่ง
Menee roskapostiin.
ให้มันละเอียดละเอียดกว่านี้เนาะค่ะ
Kun yrittää
เพราะว่ามันพอทำได้ก็โอเคเนาะค่ะข่อยจะได้มีรายได้นำ
Tuo on erikoista, jos sä et olisi ikinä muuta kuin se olisi mennyt roskapostiin. Sä et ole ikinä kattonut roskapostia.
Ei mulla tulee, kato puhelimeen tulee, mutta tietokoneeseen se on roskaposti.
Niin puhelimessa tulee perille.
Niin. Tosi monimutkainen.
Niin se on tällä hetkellä vähän kirosana toi venäläinen musiikki, että siis tämä tämmöinen mollivoittoinen, niin joku sanoo jollotukseksi tai tällaiseksi, niin se on vähän kirosana, että ja radiot ei välttämättä tällä hetkellä ole niin hirveän vastaanottavaisia tällaiselle niin kuin melankoliselle tarinan
Näin
pohjautuvalle iskelmälle. Mutta toisaalta sitten kun se yksi hyvä biisi löytyy, niin sen jälkeen taas kaikki seuraa perässä. Että tämä on aika pitkälti tämä tällaista niin kuin perässä hiihtäjien hommaa tämä musiikkihomma. Että heti kun se
Että ei jaksa mulle
hitti tulee, niin kyllä siellä sitten taas kaikki tulee pyytämään biisiä, että tuo anna mulle seuraava,
Mulla on
seuraava hitti ja se seuraava hitti. Ja se oli hyvä esimerkki tämä Pugatsova esillä.
ดีใจค่ะ
Teki jonkun hitin, niin
ดีใจมีความสุขแฮงหลายมีคนมามักมากมายเนาะค่ะก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ
Kaikki oli heti.
Nämä ei ole mitään tiukkoja, vaan näitä veteliä.
Ja sitten vaan toivotaan, että sitten tulee hyvä.
Tekisi mieli sanoa, että
กินข้าวก่อน
valtaosa kansalaisista
No on ne aika veteliä.
Tämmöisiä mä teen.
กินข้าว
En maassa tee työtä.
เดี๋ยวสิไป
näitä lauluja, että
เอาเงินให้หมู่สามี
tämä yhteiskunnan ylätaso on suuntautunut nyt aivan toisin.
ให้หมู่สามีเรื่องหยัง
Tässä eliitin ja kansan välillä
เรื่องสามีข่อยไปกินเหล้านำเขา บัตร ATM ก็บ่ได้เอาไป อิหยังก็บ่ได้เอาไป
Eikö tämä ole se, joka kuoli Espanjassa?
เฝ้าแห้งหลาย ได้ไปแต่กุญแจบ้าน
Se poika oli mun
เขาพากันไปซื้อเบียร์ซื้อหยังมากินเจ้าของเราบ่มีเงิน
Sami Tuominen.
เอาเงินหมู่ซื้อแบบนี้
Jaa.
มื้อนี้เขาก็เลย
Tai sillä lailla, että
มาเอาอยู่บ้าน
lähtee.
เดี๋ยวต้องไปกดให้เขาเนาะค่ะเนาะพี่น้อง
Se asunut ikänsä Ruotsissa.
พี่อยากผัวข่อยหันเมาอ่ะ
Eikö Jappa Tuominen, eikö se kuollut?
แต่ว่าเขาก็ฮู้กันอยู่พวกเพื่อนๆกันน่ะเขาก็ฮู้อยู่
Se hengiltä. Sanotaanko näin.
เวลาผัวเมา
Kanaaria.
ไปเอาเงินผัว
Itsensä hengiltä.
เอาเงินหมู่มากิน เดี๋ยวมาถามเอานำเมียก็ได้คือเก่าอะนะพี่น้อง
Minäkään ymmärtänyt, että se on juonut.
Ei, kyllä se ei ole itsensä hengiltä.
Ja sitten se on murha.
No siltähän vietiin passi, kun käsi loppui se alaikäisen sekaisin.
Joo, jotakin semmoista oli.
Ainahan ne on viinamaista. Se on itsensä hengiltä.
มันมีอีกเรื่องหนึ่งพี่น้องที่ข้อยอยากบอกเพื่อนๆที่มาอยู่ในเมืองนอกใหม่ๆเนาะค่ะ คันผู้ใดเห็นว่าผัวเจ้าของบ่ดีคือผัวหมู่คือผัวผู้อื่นบ่ต้องไปคิดน้อยใจเด้อพี่น้อง บ่ต้องไปฟังผู้ใดให้มันมากมาย ฟังตัวเจ้าเองกับฟังผัวเจ้าแค่นั้นแหละ เจ้าจะอยู่แบบมีความสุขในชีวิตในต่างแดนเนาะค่ะ เพราะว่าความหวังดีของคนเฮาน่ะ มันจะมีอยู่สองแบบสองอย่าง หนึ่งจริงใจ สองกับบ่จริงใจ บางทีเขาเห็นเฮาฮักกันดีมีความสุข เขาก็จะพยายามมาเสียดสีแล้วเว้าให้เฮาคิดไปต่างๆนานาแล้ว ก็อย่าไปสนใจ อย่าไปสนคำคนเว้า คือจั่งข้อยว่าเนาะค่ะพี่น้อง เอาความหนักแน่นของตัวเองเป็นหลักเด้อ นั่นแหละ และชีวิตคู่เจ้าสิมีความสุขเนาะค่ะ บ่ต้องไปเปรียบเทียบกันว่าผัวเขาแบบนี้ ผัวเฮาคือเป็นจั่งซี้ อย่าไปจั่งซั้น เฮาต้องคิดให้กำลังใจเฮาเอง ถ้าผัวบอกว่าผู้หญิงไทยคนนี้คือจั่งซี้จั่งซั้น เฮาก็อธิบาย เว้าให้เขาฟัง ให้เขาเข้าใจ เขาอยู่นำเฮา ข้อยเชื่อว่าเขาจะต้องรู้จักเฮาดีกว่าคนอื่นนะคะ ผู้ลางคนผัวฝรั่งผู้ลางคนนี่เชื่อหมู่มากกว่าเมียเจ้าของ เฮาก็ต้องพยายามเว้าให้ผัวเฮาเข้าใจ ตัวตนที่แท้จริงของเฮาเป็นแบบใด อยู่กันไปอยู่กันมา เดี๋ยวก็จะรู้จักกันและก็เข้าใจกันเองเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามาชมกันเด้อค่ะเด้อ เวลาเบิดไปก่อน ขอบคุณค่ะ